สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับวันนี้จะมารีวิวแต่ละเกจในตัว Vigo นะครับ Vigo สองพันสิบ นะครับก่อนตัวก่อนแชมป์นะครับใส่เกจวัดแบบเสียบปลั๊ก โอ บี ดี นะครับนี่ Vigo นะ นี่ครับ โอเคใส่ชุดคู่ขวัญ อืม ขึ้นรถนะครับ นี่ครับกลมหนึ่งเหลี่ยมหนึ่งคู่ขวัญนะครับเดี๋ยวมาดูว่าอะไรได้บ้างนะ สตาร์ทเกจก็จะทำงานนะครับเกจหน้ามืด หน้าสามสิบปอนด์พร้อม ขาไทเทเนาะอันนี้เขาเรียกขาไทเทส่วนไอ้เนี่ยหน้ากากเนี่ยเขาเรียกว่าฝาครอบไทเทนะครับโอเคแล้วก็นี้จอเหลี่ยมสีฟ้าไฮบูพร้อมขาไทเทตรงนี้นะครับ แขนขาเป็นแบบไทเทหมดเลยนะครับผม โอเคเสียบปลั๊ก หลายคนสงสัยว่า วีโก้เนี่ยเสียบปลั๊ก โอ บี ดี ได้ไหมได้นะครับของที่ร้านผมเสียบได้หมดนะครับ นี่ครับวีโก้ชัดเจนวีโก้นะ ขึ้นปกติอ่ะเดี๋ยวก็ไม่ดูก่อนว่าเสียบปลั๊กตรงไหนนะครับวีโก้ นี่เลยแค่ตรงนี้เองใครขับวีโก้อยู่ดูเลยตรงกลางนี้เป็นปลั๊ก เราแค่เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับจบไม่ต้องตัดต่อสายไฟอะไรเลยนะครับติดตั้ง อยู่ประมาณห้านาทีประมาณนี้ก็เสร็จแล้วครับอืม แล้วก็เตือนค่าต่างๆได้ด้วยนี่ในจอก็วัดครบๆนี่นะวัดครบๆเลยวัดแรงดันน้ำมันโวลต์ หม้อน้ำความเร็วรอบแล้วก็จะมีค่าอื่นๆอีกประมาณยี่สิบกว่าค่านะครับ เตือนเตือนรอบได้นี่เตือนรอบไปสามพันเตือนบูส เตือนโวลต์เนี่ยเตือนความเร็วเตือนหม้อน้ำได้หมดนะครับตั้งเตือนได้ อยู่ที่ว่าเราตั้งอะไรเท่าไหร่ ยกตัวอย่างผมตั้งรอบไปสามพันตรงนี้นะพอเหยียบสามพันก็จะมีเสียงเตือน อ่ะมาดูกัน ก็จะมีเสียงปี๊ดขึ้นมาให้เราเปลี่ยนเกียร์อะไรเงี้ยครับ เราจะตั้งสามพันห้าสี่พันห้าพันเท่าเท่าไหร่ก็ได้นะครับมันแล้วแล้วแต่เรานะครับ รถไฟฟ้า ห้าสามสิบปอนด์นะครับเสียบปลั๊ก โอเคติดตั้งในวีโก้นะครับก็ แค่เสียบปลั๊กเฉยๆไม่ต้องตัดต่อสายไฟไม่ต้องเปิดฝากระโปรงไม่ต้องตัดท่อลมบูสอะไรเลยนะครับแล้วก็ไม่มีเสียงลมด้วยนะ หล่อๆแบบนี้นะครับ ตั้งห้านาทีใส่ได้ทุกรุ่นนะครับใส่ได้ทุกรุ่นคันนี้เป็นวีโก้ใช่ไหมจะไปใส่ ดีแม็ก ใส่ Ford ใส่อะไรอะนาวาร่าไททัน ได้หมดนะครับแค่เสียบปลั๊กนะครับอืม โอเคก็ใครสนใจก็ทักมานะครับร้าน Success นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน Facebook YouTube ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้นะนี่ด้านซ้ายนี้ขึ้น Facebook ให้ดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เดี๋ยวลองมาดับเครื่องดูนะ ดับเครื่องอึ๊บ เครื่องเกจก็ดับไปนะครับเกจวัดก็เปลี่ยนสีได้ด้วยนะพวกนี้เปลี่ยนสีได้นะครับอ่ะโอเคก็ใครสนใจก็ทักมานะครับขอบคุณมากครับ